ซุปซุปซุปกันก่อนเออเออไล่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 ต้องแตกเยอะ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 กูโดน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 โดนหนึ่งแล้วโดนหนึ่งแล้วโดนหนึ่งแล้วเฮ้ยลิกเตอร์ โอ้ยเลือดบูแม่งว่ะ เฮ้ยนี่ไงผลักไปก่อนโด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 นกูลอยกูลอยกูลอยกูโดนกูโดนหืมแม่งผลักติดกำแพงโอ้โหสองศูนย์แล้วครับไม่มีใครมาไม่มีใครมาไปรวมพลังรวมพลังรวมพลังไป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 ลุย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 สวยสวยผลักให้แล้วผลักให้แล้วยิงยิงยิงมาดิไปไหนจ๋าไปไหนจ๋ามาดิครับมาดิครับรู้จักพลังโนหนึ่งเปล่ารู้จัก
なんか幸せちょっと幸せ感じる時こそ幸せの始まり。
โอ้โห ว่าที่โนนหนึ่งสามคนเลยวะเนี่ย
ว้าว
ชนะใสๆว่าเกมเนี่ย เฮ้ยซุปซุปใจเย็นซุปซุปเจอนะซุป โนนหนึ่งก็ล่วงได้นะซุป <laughs> เฮ้ยไถสวยว่ะ ให้ไปช่วยวะเนี่ยให้ไปช่วยเปล่า <laughs> อืมลิกเตอร์ห้าวลิกเตอร์ห้าวไม่รู้แล้วซุปว่าที่โนหนึ่งนะมึง อันแน่ แม่งต้องอ้อม เคลียร์คลิปเคลียร์คลิป ไม่ได้เงินสักบาทเลยกูอ้าวเฮ้ย mage มายืนนิ่งอะ mage mage ยืนนิ่งนะนะ mage ยืนนิ่งนะนะ ซุปซุปซุปดู mage หน่อย mage ยืนนิ่ง เนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นไหมเนี่ยโดนแล้ต่อยอยู่เนี่ย <laughs> เยี่ย mage เออกันมาหน่อยมึงผลักมันได้ไหมมึงผลักมันได้ไหม <laughs> mage ฮัลโหล mage ไอ mage เอ้าเอ้ามึงขยับทำไมมึงขยับแค่นั้นนะ มึงไม่กลับบ้านนะ mage เฮ้ย mage โอ้โหเฮ้ยมึงมึงทำอะไรวะ mage เอ้าเอ้าแล้วเดินออกมาอีก ไอ mage โอ้โหแม่งเหนื่อยซุปอีกเฮ้ยซุปซุปซุปกันก่อนเออเออไล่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 ต้องแตกเยอะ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 กูโดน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 โดนหนึ่งแล้วโดนหนึ่งแล้วโดนหนึ่งแล้วเฮ้ยลิกเตอร์ โนหนึ่งล่วงมาเลยกู เล่นช้าๆเล่นช้าๆของป้อมไว้ เออมึงขยับมึงขยับหน่อยเมดเออไม่ใช่ยืนนิ่งเป็นล่อเป้า มีดับประเทศสามคนไม่ใช่มึงจะเล่นอะไรก็ได้นะ ฟาร์มเสร็จแล้วฟาร์มเสร็จแล้วเสร็จแท็กกลางแท็กกลางเฮ้ยมานะมามามาเมดเมดเมดใจเย็นเมดเมดเมด เอ้ยเอาเป้าเอาเป้ามาดีมาดีนี่ไงนี่ไงมาดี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  เจ็บนะเจ็บนะเมดกูขยับแล้วนะ โอเมนบอกว่าเมดยังเออวะ ยืนนิ่งให้เขาฆ่า อืมเฮ้ยอย่านะอย่านะอย่านะมาดิมาดิเอาเปล่าเอาเปล่าฮันแน่นี่ไงต่อไปก่อนมาดิมาดิ เมดโดนแล้วเมดกูโดนแล้วอืมแตกครับ ใจเย็นใจเย็นใจเย็นเอ้ยโอ้โหแม่งเหนื่อยว่ะต้องแตกก็ต้องอืมแม่งหนีได้ แม่งอติหนีเลยอะ อยากได้บูแม่งว่ะ เฮ้ยนี่ไงผลักไปก่อนโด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 นกูลอยกูลอยกูลอยกูโดนกูโดนหืมแม่งผลักติดกำแพงโอ้โหสองศูนย์แล้วครับ โอเมนสวยว่าโอเมนเอาป้อมสวย แต่ว่าเพื่อนแต่ว่าเฮ้ยอะไรอะไรอะไรอย่านะอย่านะป่านี้พี่คลองไอ้น้อง แน่เอาเหรอเอามังกรเหรอเอาปะล่ะเอ้ยเอามาดิมาดินี่ไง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 แตกวะดิแตกวะดิเอาปะล่ะเอาปะล่ะลิกเตอร์เอาปะล่ะเอาปะล่ะนี่ไงผลักไปทีมาดิมาดิมาดิโน้ตหนึ่งสามคนรวมพลังมาดิมาดิมาดิ เอาปะล่ะเอาปะล่ะเฮ้ยโดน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 ลอยแล้วลอยแล้วถอยก่อนถอยก่อนโลโลโล หนึ่งต่อห้า บ้าบอ พอก่อนเพื่อนเดี๋ยวรอรวมพลังรวมพลังโนหนึ่งสามคน ได้แล้วเออไม่มีใครมาไม่มีใครมาไปรวมพลังรวมพลังรวมพลังไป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 ลุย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 สวยสวยผลักให้แล้วผลักให้แล้วยิงยิงยิงมาดิไปไหนจ๋าไปไหนจ๋ามาดิครับมาดิครับรู้จักพลังโนหนึ่งเปล่ารู้จักพลังโนหนึ่งเปล่ามาดิมาดิมาดินี่ไงนี่ไงแต่ก็ดีครับ โอ้ หายหมดอ่ะหายหมดว่ะล่างโดนล่างโดนเอาปะล่ะเอาปะล่ะนี่ไงแย่งได้มาดีมาดี ตันให้แล้วตันให้แล้วสวยรวมพลังรวมพลังโนหนึ่งรวมพลังโนหนึ่งมาดิไปไหนหืมแม่งรอดแม่งรอด เดี๋ยวป้อมมาบอกเลยเอาปะล่ะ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 มาดิมาดิมาดิเอาปะล่ะเฮ้ยห้าวห้าวห้าวไอ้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 ห้าวรอล็อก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 ได้ป่ะสวยสวยนี่ไงนี่ไงพุ่งมาแตกไปดิครับ ป้อมกลางเอาป้อมกลางเฮ้ยทำอะไรทำอะไรเพื่อนกูทำอะไรเพื่อนกูฮะทำอะไรเพื่อนกูมาดิมาดินี่ไงนี่ไงมาดิมาดิเนี่ยรวมพลังโนหนึ่งรวมพลังโนหนึ่งมาดิมาดิช่วยกันยิงช่วยกันยิงนี่ไงแตกก็ดี ใจเย็นนะใจเย็นนะใจเย็นนะเมดเมดครับใจเย็นครับ ไล่คลิปบนให้ไล่คลิปบนให้ มาซ้อนได้ป่ะซุปมาซ้อนได้ป่ะซุปซุปรออยู่ซุป ซ้อนได้ป่ะเฮ้ยได้อะได้ป่ะได้ป่ะได้ป่ะไปดิไปดิมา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  ช้าไปโทษทีเพื่อน เดี๋ยวเดี๋ยวมึงเจอรวมพลังโนนหนึ่งไปไปไปแลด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 อยู่ไหนแลดอยู่ไหนแลดอยู่นี่เออเออไล่มันไล่มันไล่มันมาดิเอ้ยลอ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 ยโอ้โหเด้งแล้วเด้งแล้วมาดิมาดิเอ้ยเอ้ยแม่งรอดเหรอไม่รอดนี่หว่าแตก เฮ้ยเอาว่ะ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 กำลังไปช่วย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 มาแล้วพลังโนหนึ่งมาแล้วมาแล้วมาดิมาดิมาดินี่ไงนี่ไงนี่ไงเอาปะล่ะรวมพลังโนหนึ่งมาดิโอ้โหจะแตก โอ้โหคุ้มอยู่คุ้มอยู่โอ้โหฟาร์มไวมากฟาร์มไวมาก มาดิมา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 แปดนาทีเนี่ยล่อแม่งเลยเนี่ย เออไล่ออกไปก่อนไล่ออกไปก่อนเออสวยเพื่อนสวยไล่ออกไปก่อนไล่ออกไปก่อนอ่าได้แล้วมาดิมาดิเฮ้ยเออปล่อยแม่งตรงนี้เลย แล้วไปเล่นเลนอื่นให้มันดันล่างไป เออมันกันล่างเราดันบนเอาดีเอาดี เดี๋ยวดิมันจะกันไหวไหมฮะมันจะกันไหวไหมไปแล้วจ้าไปซ้อนก่อนไปซ้อนก่อนกำลังไปซ้อน นะแป๊บนึงนะตังทั้งนั้นขอเก็บก่อนขอเก็บก่อน เอาว่ะเฮ้ยเทลล่วงว่ะ รวมพลังป่ะรวมพลังป่ะสามคนสามคนเรา สามคนเรารอมัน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 นี่ไงนี่ไงนี่ไงรวมพลังรวมพลังโนหนึ่งมาดิมาดิเฮ้ยโดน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 โอ้โหเหี้ยเตะเข้าป้อมโอ้โหเกือบถึงป้อมสองบ้าบอ มามาเกิดแล้วเกิดแล้วกำลังไปช่วยเพื่อน เฮ้ยมันอยู่เยอะใช่ป่ะกูไม่ไปช่วยนะกูดันล่างดีกว่า กันไว้กันไว้ล่อไว้ล่อไว้เดี๋ยวพี่ไปเอาป้อมให้น้อง ล่อไว้ล่อไว้ แท็กตังก่อนแท็กตังก่อน ได้ป่ะได้ป่ะโดนป่ะโดนป่ะได้ป่ะกันได้ป่ะกันได้ป่ะแตกแล้วแตกแล้ว <laughs> เฮ้ยเกิดไวเทลเกิดไว ต้องได้สักป้อมแหละบอกเลยบอกเลยต้องได้สักป้อมแหละเนี่ยเคลียร์คลิปอย่างไวบอกเลยนี่ไงนี่ไงนี่ไงมาดิมึงต้องมากันป้อมกูบอกเลยยอมพีชีพกูยอมพีชีพเพื่อป้อมนี้เอาดิเอาดิไปแล้วจ้าไปแล้วจ้าอยู่ไหนจ้า
Run.
วิ่งอ้อมวิ่งอ้อมวิ่งอ้อม <laughs> มารับหน่อยมารับหน่อยมารับผมหน่อย อยู่ไหนไม่รู้อ่ะแน่แล้วแล้วอยู่บนแล้วจะมาเอากู <laughs> เอาพี่ยากไอ้น้องวิ่งอ้อมโลกอะพี่อย่าบอกเลยนี่ไงมาจบที่ฟ้าฝั่งตัวเอง ไปไปล่อแม่งล่อแม่งได้เปล่าได้เปล่ารวมพลังรวมพลังมาดิมาดิเฮ้ยได้เปล่าได้เปล่า สวยสวยตันแล้วตันให้แล้วตันให้แล้วสองซุปซุปเออซุปนั่นแหละต้องแตกแล้วนี่ไงแตกไปดิอะไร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 มันนงมันเนืดสวยสวยสวยเฮ้ยแลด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 เหรอแลดเหรอแลดเหรอแลดเหรอฮะจำได้ผลักกูเข้าป้อม ต้องชดใช้ไอ้น้อง ซุปซุปซุปโอ้โหซุปป่วนจัดเลยเลนล่างเอาดิเอาดิเฮ้ยซุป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  ซุปเอาอะซุปเอาอะ <laughs> นี่ไงนี่ไงซุป <laughs> ทำดีมากเหลือ damage นิดหน่อยให้พี่ไว้ตอด นี่ไงเอ้ยลอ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 ยอืมมึงนิดเดียวมึงมึงนี่ไงล่อป้อมแม่งนี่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 ล่อป้อม เฮ้ยโดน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 ไอ้คลิปไม่เข้า ก็ใหญ่อีกนิดเดียว เกิดแล้วเกิดแล้วเกิดแล้ว มันอยู่ dark มันอยู่ dark มันได้ไปแล้วอ่ะ เฮ้ยเปิดมังกรเปิดมังกรเปิดมังกรอะไรอะไรอะไรมังกรของกูมังกรของกู อันแน่แหละแหละอะไรจ้าอะไรจ้านี่ไงนี่ไงหูยตันได้ตันได้อืมนี่ก่อนโยกก่อนโยกก่อนล่อไว้ล่อไว้พี่จะไปดันให้มาดิมาดิมาดิล็อกสวยล็อกสวยล็อกสวยต้องแตกแล้วเอ้ยแลดแลดแลดอะไรแลดแลดแลดอะไรเฮ้ยอันแน่อันแน่แตกก็ดีครับมาดิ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 ผลักไปทีผลักไปทีมาดิมาดิมาดิ มาดิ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 ไปไหนจ้าไปไหน คิดจะไปไหนจ้าฮะ น้อง มาดิเอาเปล่าลิเตอร์เปล่าเปล่าเปล่ามาดิจะพงมาพุ่งมาพงมาพุ่งอะไรมาพุ่งทำไม โอ้ต้นเกมอย่างยับว่าเจอรวมพลังโนหนึ่งเข้าไป